พิพิธภัณฑ์โทรศัพท์ภาคเหนือ เป็นอาคารอนุรักษ์ขนาดเล็ก จัดแสดงอุปกรณ์โทรศัพท์ในอดีตที่ผ่านมา ให้ผู้เข้าชมโดยไม่เก็บค่าเข้าชม ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากร เยื้องกับโรงโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์เชิงสะพานนวรัตน์เหมาะสำหรับผู้ปกครองพาเด็กๆมาเรียนรู้